ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมเซนซีเออร์เหมือนเดิมครับผม วันนี้เราจะมาเริ่ม Minecraft part ใหม่ ใช่ part ใหม่ ซึ่งใน part ใหม่ของเราก็จะเล่นแบบชิลๆสบายๆ โอ้โห เกิดที่ดีซะด้วย เราขึ้นไปดูด้านบนก่อนเลยทุกคนเผื่อแบบ เกิดในป่าดีขนาดนี้ผมต้องแบบ หาที่ก่อนแล้วหาที่สร้างบ้านก่อน โอ้โห อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นผมไม่ละผมไม่ละสมมติ ไปเราไปกันเลยดีกว่า ก็ชิวๆทุกคน ถ้าเผื่อมีคนสงสัยว่าทำไมผมถึงเริ่มพัก โอ้โหแม่งอยู่บนหัวเลยเหรอวะ ตายไหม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  ตายไหม ตายไหมไม่น่าตายใช่ไหม ใช่ไหม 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 แม่งเอ้ยห่า ใช่ครับ ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูไปเมื่อกี้นี้ ผมตาย แล้วคือตายตอนจะออกกับเนเธอร์ไงทุกคนโอ้โหกำลังจะออกอยู่ละ ตายเฉยเลย มีอะไรไหมไม่มี ตัดไม้กันเลย ก็เล่นชิวๆทุกคนไม่อย่าไปรีบอย่าไปรีบเลย part ที่แล้วคือผมรีบไง รีบเกิน อยากไปแบบจบมังกรเร็วๆแบบจะทำสัก4ไม่ก็5 EP อย่างเงี้ยเอาปีกและท่าแล้วก็จบคลิปแค่นั้นเลยอ่ะ ผมคิดว่าผมต้องเปลี่ยนแผนใหม่ละผมเล่นยาวดีกว่า ไม่เล่นแล้วสั้น ครับ ก็ ไม่ได้รีบนะ ขาเราขามาก่อนเลย เนี่ยของจำเป็นตอนเริ่มเกมอ่ะ pickaxe มาด้วย ก็ขอเร่งความเร็วคลิปคูณ2เลยแล้วกัน ที่ผมคิดไว้ก็คือผมยังไม่รีบหาดีกว่าหาของหาแบบพวกชุดเพชรเอาชุดเหล็กใช้ก่อน อาจจะได้ชุดเพชรเต็มตัววันที่10ไม่ก็ แถวนั้นแหละแถววันที่10ไปโยนทิ้งไปไม่จำเป็นไร้ประโยชน์ ไร้ค่า คาบขวานมาก่อนเลย จำเป็น ขอชีวิตรอด แอคมาด้วย ไปทุกคนเราไปหาทำเลสร้างบ้านกันดีกว่า เป็นคนดีไงปลูกป่าคืนด้วย ก่อนไปขอตัดไม้ก่อนแล้วกัน ตัดไป ผมว่าแบบเอาสักครึ่งชุดแล้วกันอ่ะ เผื่อไว้ แล้วจากนั้น เอาโยนขวานทิ้งเฉยเลย ไปทุกคนเราขึ้นไปดูเลยดีกว่าข้างบนมีอะไรบ้าง ผมว่ามุมนู้นมันต้องกว้างแน่เลย ไปเราไปดูกันเลยดีกว่า โอ้ย ใช่หรือเปล่าจะกว้างใช่ไหม ใช่ไหม สวย กว้างทุกคนกว้างมุมนั้นกว้าง โอ้โหเหมาะเลยเนี่ยมุมก็บ่อลาวา ไปลงไปด้านล่างเลยดีกว่า ระหว่างนี้ทางก็ฆ่าแกะฆ่าหมูไปด้วย วันแรกก็ต้องมีเตียงนอนแล้วทุกคน วันแรกนะต้องมีเตียงแล้วไม่มีไม่ได้ โอ้ยไม่โดน ต้องตี2ที ถึงจะตาย ขุดไป ช่วงนี้ชิวๆเลยไม่ได้ทำอะไรมากอ่ะ ขุดไปทุกคน ก็แบบ เอาสักวันที่20ลงนรกแล้วกันนะ มีชุดเพชรเต็มตัวก่อน ตรงนี้ก็บ่อน้ำ บ่อลาวา โอ้โห ชิลละ งานนี้ชิลเลย จดพิกัดไปก่อน ฝากคนเราไปกันต่อ หาทำเลสร้างบ้านกันต่อ ปะ บ้านนี่แบบ ผมอยากจะสร้างแบบสวยๆให้คนดูทุกคนแบบ ตะลึงตาตั้งเลยอ่ะ ผมไม่อยากจะโม้หรอกฝีมือสร้างบ้านผมเนี่ยเก่งแล้ว เนี่ยจากผู้เล่น Minecraft เล่นมา3ปีอ่ะ3ปีแบบผมเล่นแต่จริงจังไง ไม่แบบเล่นแบบอย่างเงี้ยสไตล์อย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบ โม้ไปเรื่อย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวคุณดูว่าผมโม้ ยอมรับผมโม้ไปเรื่อย <laughs> ครับหมูเก็บไว้ก่อนทุกคน ล้างออกพันไป เดี๋ยวคุณจะหาผมเสกผมล็อกไว้ก่อนเลย เอาล็อกไว้ละ นี่เปลี่ยนไม่ได้ด้วย เนี่ยผมเล่นแต่ฝีมือไง โหสร้างบ้านได้ไหมน่า โอ้ยมีหมูเลย ล้างฟันก่อนดีกว่า เนี่ย ฆ่าไปให้หมดอย่าให้เหลือ เรายังไม่ได้เลี้ยง ก็หมู่บ้านเดี๋ยวเราก็ค่อยไปหากันอะ หมู่บ้านเดี๋ยวก็ค่อยไปหา ไกลแบบ พันบล็อกไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเข้าประตูนี้เธอมา มีหญ้าไหมได้ ได้เมล็ดข้าวเลย กดไป ตอนอาหารผมแบบใกล้หมดแล้วทุกคน เก็บไปด้วย ไปผมไปหาล่าปลาดีกว่า โชว์ กินไปก่อนทุกคน เดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวไง ไปโบอีกตัวหนึ่งโบอีกตัวหนึ่ง เอาไปอยู่ไหน ไปอยู่ไหนเอาอยู่ตลาด ไป ไปกันดีกว่า นี่ได้ด้วยสองอัน หนึ่งไม่รู้เมื่อกี้นี้ ทุกคนผมว่าผมเอาตรงนี้แหละทำเลสร้างบ้านพอดีสุดแล้วตรงเนี้ยฆ่าแกะไปก่อนทำเตียง แล้วมีเสียงแมงมุมด้วยสาลายตรงถ้ำ ถ้าเป็นกรงสปาวยิ่งดีเลย เขาเรียกว่าแบบปั๊มเลเวลไง ฟาร์มปั๊มอยู่ด้านล่างบ้านไอ้ห่าใครเขาทำกันวะ ปลูกกันเลยทุกคน ชิวๆอย่ารีบอย่ารีบไง ทำเลผมว่าลงเอาตรงนี้แหละ เนี่ยดีละตรงเนี้ย ถางหญ้าไป ไม้สี่สองบอกจะพอ ไปทุกคนสร้างบ้านก่อนเลย ผมแบบ เอาสัก 4x7 ไม่ก็ 5x7 เท่านั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ใกล้มืดแล้วไง ต้องรีบไปก่อน ประมาณนี้ก็พอละ มันจะมืดแล้ว คลิปนี้ก็ความยาว 25 นาทีไป แต่เท่านั้น เพลินเพลิน ไม่อยากทำเป็นชั่วโมงมันนานนะ มันเสียเวลาด้วย คนดูก็ยังไม่ได้เยอะ วางไป คืนแรกเห็นไหมผมบอกแล้วผมสร้างบ้านสวยเนี่ย เป็นไง เต็ม10อ่ะ กรรมการยังให้8อ่ะ เนี่ย ดีแค่ไหนแล้วผมไม่เจาะลงไปเป็นปลวกใต้ดินอ่ะ ปิดหลังคาก่อนทุกคน ไปปิดไปปิดไปปิดไป ไปปิดไปปิดไป ไปปิดไปปิดไป นี่ไง คัดเตาเผาก่อน เอาเนื้อก่อนทุกคน ผมจะหิวตายแล้ว แบ่งมาครึ่งหนึ่ง คาประตูก่อน เดี๋ยวมีโจรบุกบ้านเนี่ย โอ้อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ไปทุกคน โอ้โห อาหารชิ้นแรกของเรา เนื้อแกะ อาหารเลิศรส โอ้โห ไม้มาอีกอันหนึ่งแล้ว ครับเตียงครับเตียง มานอนกันเลยดีกว่า มุมนี้เลย นี่ตื่นเช้ามาหัวไม้ป่ะ โอ้โหยินได้มาตรงนู้นด้วย เก็บมาก่อน ไม้ผมว่าไม่น่าพอเลย8บล็อกเนี่ย ครับขวานเพิ่มเลยขวานพัง ไปผมว่าผมตัดตรงนู้นดีกว่า เฮ้ยมีแมงมุม ของดีขอใหญ่ๆ2อัน 1อันเองอ่ะ โอ้โห นิดเดียว ดับให้หน่อย อีกอันนึงก็ไม่ได้ โอ้โห ไม่มีน้ำใจเลย แมงมุมอะไรเนี่ย ไปทุกคนเราไปตัดไม้กันดีกว่า ตัดตรงนี้เลย เดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยนสกินดีกว่า เอาเป็นสตีฟมา ตัดไป เดี๋ยวทุกคนเบื่อ เร่งความเร็วไป3เลย อะไรประหยัดเวลาได้ก็ประหยัดไปไง ไม่ จริงๆผมขี้เกียจพาก มันยาวเกิน ตัดไป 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 เนี่ยชิวๆเล่นเอาอะไรมาก ชิวไป เนี่ย กูกลับด้วย จะป่าหายไง บ้านผมไม่มีกระจกเลย ไปขุดทรายก่อนดีกว่า ขุดไป ชิวทุกคนขุดไปแบบชิวๆเลย ไปเดี๋ยวเราเอาทรายเผาที่บ้านกันดีกว่า นี่ไง กลับมาแล้วบ้านผม มองนอกก็รู้สวยจริงอ่ะ ไม่ได้โม้เลย ครับ ผมว่าผมเขานี้ก่อนเนี่ย เอาฐาน 4ก้อน ขุดไว้รอทุกคน รอกระจก คุณรอกระจกไป โอ้โหมีได้ไหมอยู่ตรงนู้นละ ขุดไปอย่าไปรีบไง ได้แล้วทุกคน ถ่าน คาร์ทอดกันเลย นี่ โห ไปเผาทราย เติมมาร์กไปด้วย นี่ปักทอดก่อนเลย บ้านจะได้แบบสะอาดมีไฟใช้ ว่าผมขุดพื้นใต้บ้านทำปูไม้ดีกว่า มา ขุดไปเลย ขุดไปขุดไปไป เนี่ยไงมันขุดพื้นไงทุกคนนี่ ใต้จะเผาใต้โต๊ะครับไม่ต้องขุดหรอกปล่อยไว้งั้นแหละ ขุดไปทุกคน เราดินไปต่อเป็นบล็อกได้ ล่างมีอะไรเนี่ยมีดินเขียวไม่มีอ๋อไม่มี ไปข้ามมาเลยทั้งดุน นี่ทุกคนวางไปวางไปช่างมันค่อยมาเก็บ วางไป นี่ไงเห็นไหมแค่นี้บ้านเราก็เริ่มสวยขึ้นมาแล้วเดี๋ยวแค่ใส่หน้าต่างเข้าไปแบบสวยสดงดงามเลย แบบทุกคนแบบต้องเห็นความสวยของบ้านเนี่ย โห กาบอก ไป วางไปเลย ก็คงไม่ค้าเพิ่มแล้ว มี6บล็อกเหลือ ฝั่งนี้ด้วย มาเราก็จบเผา ผมเร่งความเร็วคลิปไปเลยแล้วกัน ไม่อยากให้ทุกคนดูตอนมันเผาไงเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อคลิปมันจะไม่มีอะไรจริงมันก็ไม่มีอะไรแต่แรกแล้ว นี่เก็บมาเลยกระจก รอไปรอไป ตายหญ้าหน้าบ้านของทุกคน ไปดูสะอาด นี่ นี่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 ทำอะไรบ้านผมนี่ดูไว้เลย ได้มาแล้ว เหลือ1อัน โห เดี๋ยวทิ้งขว้างแม่งเลย เก็บของไว้ในนี้ก่อนทุกคน ผมแยกก่อนเอาอะไรเก็บ นี่ทุกคนเก็บของก่อน เนื้อหมูเดี๋ยวผมว่าผมจะเผาเลยดีกว่า เอาไม้มา ไว้ของก่อนทุกคนเก็บของไว้ก่อน ผมตัดคลิปไปตอนเก็บเสร็จเลยดีกว่า นี่ไง โอ้โห ไม้ใส่เข้าไปทุกคน ผมว่านะต้องลงเหมืองละเอาหินมาก่อน เนื้อแกะมา เผาเนื้อหมูแล้วกันทุกคนกลับมาค่อยกินนะ ผมว่าผมจะขุดลงไปตรงไหนดีทุกคนเหมือง ข้างบ้านเลยกันอ่ะ ขุดลงไปเลยข้างบ้าน มาไปเก็บ สนเนี่ย ถามด้วย คาบทอดก่อนไง เดี๋ยวทอดไม่พอ เดี๋ยวมันจะลำบาก เนี่ย ขุดลงไปเลยดีกว่า ไปขุดไปขุดไป เอาชิวๆอยู่แล้ว นี่ทุกคนโอ้ปักผิด ปักทอด ปักไม่ทัน อันนี้ทันปักไม่ทันอีกโอ้โห อ่ะปัก ผมพอทึบ ทันแน่นอนทุกคนนี่เป็นไง นี่คน มีเสียงซอมบี้อยู่ข้าง มันต้องมีถ้ำอีกแน่นอน ชัดมากอะ จริงผมขุดรอบๆดูดีกว่า ไม่อยู่หน้าผมก็ล่างก็ด้านบนนี่แหละ ขุดหาดีกว่า มีไหม จะมีบ้างเปล่า ได้ยินชัดมากเลยอะ คนโห ก็ ขุดหาขนาดนี้ไม่เจอผมว่าผมไม่ขุดดีกว่าโอ้โห ผมว่าผมไม่ขุดละไป เคลื่อนกันเลยดีกว่า นี่ทุกคนขึ้นมามืดพอดีเลย แล้วผมก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับทุกคนมาต่อ EP หน้าครับ EP นี้ตัดจบแค่นี้ก่อนเลยแค่นี้แหละครับ